สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาแนะนำขนมปังสังขยาเดี๋ยวเรามาทานกันค่ะว่าอร่อยไหมทำเอง มาทานกันขนมปังสังขยา เอาไว้ทานตอนเช้าก็ได้นะคะ หรือว่า ตอนเย็นขี้เกียจทานอาหารเย็นก็กินขนมปังสังขยาได้ย่ำ อันนี้เป็นรอบสองที่ทำรสชาติเหมือนกับ เราไปซื้อกินที่ร้านเลยค่ะ เราจะใช้หวาน นมข้นนะไม่ได้ใช้หวานน้ำตาลอร่อยจริงๆโอ้ยหวานมันสุดๆไปเลย อร่อย โอเคขอตัวไปทานก่อนนะคะบ๊ายบาย Try. I put the sweet
Pandan?
milk. What taste?
Smell, taste, have salt.
Yeah, have salt, coconut
and
powder.
Which powder? Coconut milk?
Yeah, coconut milk.
Nice. Nice.
Nice. <laughs> Eat it.
One more, one more.
Eat it. Fuck. One more. <laughs>
Finish, thank you.
Anushi taste. อร่อยเฉยอะ แต่ต้องลองชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม <laughs> ทำไมทำได้กันนะ
Very good.
ทำไมทำได้กันนะ
<laughs> Yummy อร่อยอร่อย เราเล่นเฉยๆไปเลยดิ
เอาอีกคำเดียวอีกคำ อันดานินบอกว่าอร่อยมาก
อืม
ขนมปังน้อย แบ่งกันกิน